สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ The Magic นะครับกันอีกครั้งตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 9 แล้วนะครับ ครั้งนี้นี่มีเรื่องสำคัญเลยครับ เกี่ยวกับการลงทุนที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือว่า หลาย ๆ ครั้งก่อนหน้านี้เราเคยพูด วิธีการลงทุนบ้างแหละการซื้อหลาย ๆ ครั้งบ้างแหละ ซึ่งผมเรียกรวม ๆ แล้วกัน ตอนนี้เป็นเรียกว่าตอน 3M แล้วกันครับนะครับ การลงทุนให้ประสบความสำเร็จจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันประกอบด้วย 3M นะครับในหนังสือต่างประเทศมีเขียนไว้เลยเขาบอกว่า 3M ที่ว่าเนี่ยเกิดจาก 3 อย่างนะครับ จากในรูปนะครับ ก็คือ mind M ที่ 1 คือ mind คือเรื่องของใจทัศนคตินะครับ อันที่ 2 ก็คือ M ที่ 2 คือ method คือวิธีการ นะครับ ซึ่งไอ้วิธีการเนี้ยเราเคยคุยกันมาตั้งแต่ ฉบับตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 5 อย่างพวกMagic Formula หรือการซื้อแบบดอนเชียนลองกลับไปดูได้นั่นคือวิธีเรียกว่า method อย่างที่ 3 M ตัวที่ 3 คือ Money Management Money Management ก็คือ 3 ตอนที่แล้วที่เราคุยกันนะครับว่าซื้อถัวขาลงดีไหมซื้อถัวแต่ละครั้งแบบพีระมิดดีหรือไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ 3M ที่ว่าเนี่ยถ้าดูจากสัดส่วนในรูปนะครับ Mind Method แล้วก็ Money Management เนี่ยไอ้ตัวเรื่องของ Method เนี่ยวงเล็กสุดเลยไหมฮะจริงๆแล้วเขาเปรียบเทียบนะครับผลการลงทุนเนี่ย สิ่งที่สำคัญน้อยที่สุดจริงๆคือ Method ให้ Method วิธีการคือวิธีที่กำไรโอเคนะครับสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคือ Money Management เห็นไหมฮะวงใหญ่ขึ้นอีกบางทีวิธีที่กำไรเนี่ยถ้าเราไปลงทุนไม่ถูกอย่างที่ยกตัวอย่างไปว่าซื้อเพิ่มผิดจำนวนเนี่ยมันก็ทำให้ขาดทุนไปได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยแล้วเป็นวงที่ใหญ่กว่าไอ้2วงแรกมากก็คือเรื่องของ Mind หรือเรื่องของจิตใจหรือทัศนคติในการลงทุนเนี่ยซึ่ง เท่าที่เห็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยพูดถึงกันคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาลงทุนจะให้ความสำคัญกับเรื่อง method เป็นหลักซึ่งจริงๆไอ้ตัวนี้สำคัญน้อยสุดไอ้ตัว method นะครับ แต่สำคัญทุกอันนะฮะแต่ mind สำคัญที่สุดงั้นตอนนี้เราก็เลยจะมาคุยกันเรื่องของจิตใจครับทัศนคติในการลงทุนว่าใจเราเนี่ยจะลงทุนให้ได้ดีเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ ปกติเท่าที่เห็นนะครับ ที่ mind มีปัญหาคือเราจะเจออย่างนี้บ่อยๆนักลงทุนหลายๆครั้ง อย่านักลงทุนเลยครับเอาคนทั่วๆไปเนี่ยครับเขาบอกว่าคนเราเนี่ย ผมวันก่อนได้ฟังนะมีโฆษณาเขาบอกคนเราอยากมีชีวิตที่เปลี่ยนไปนะแต่ทุกๆวันที่ตื่นเช้ามาเราก็ทำสิ่งเดิมๆทำสิ่งเดิมๆเหมือนกันทุกวันแต่เราอยากให้ผลลัพธ์ต่างถูกไหมฮะไอน์สไตน์เคยบอกไว้ครับเขาบอกว่าคนวิกลจริตเท่านั้นเลยฮะที่ทำสิ่งเดิมด้วยวิธีเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่หวังผลลัพธ์ที่มันจะต่างออกไปง่ายๆคือฝันนะฮะถ้าเราไม่เปลี่ยนอะไรเราทำด้วยวิธีเดิมแล้วหวังว่าผลลัพธ์มันจะเปลี่ยนอินพุตที่เราใส่มันเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรเช่นบางคนบอกเอ้ยลงทุนได้ผลตอบแทนไม่เป็นที่พอใจหรือว่าไม่กำไรอ่ะขาดทุนรวมๆแล้ว อยากได้กำไรหรือว่าอยากได้ผลตอบแทนมากกว่าเดิม แต่ใช้วิธีเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรก็ยังทำเหมือนเดิมวนไปเรื่อยอย่างนี้ก็ถือว่าไม่ work นะครับ งั้นมาดูครับทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะ ทำไมเราถึงชอบทำเรื่องเดิมๆนะครับจริงๆมันเริ่มมาจากนี่เลยไม่ใช่ความผิดของเราแล้วฮะ เป็นเรื่องของวิวัฒนาการผมเล่านิดนึงครับจากในภาพนะครับเราจะเห็นนะ วิวัฒนาการของกวางฮะนะกวาง ปกติกวางตัวผู้เนี่ยฮะนะเวลาเขาต้องมีจ่าฝูงครับเวลาเขาสู้กันเนี่ยตัวผู้เนี่ยสู้กันเพื่อที่จะครอบครองพื้นที่นะครับแล้วก็แย่งความเป็นจ่าฝูงดังนั้นเวลาสู้กันเนี่ยกวางมันจะวิวัฒนาการให้เขาของเขาครับใหญ่ขึ้นตัวไหนเขาใหญ่เวลาชนกันสู้กันก็ชนะไงฮะพอชนะเสร็จก็เป็นจ่าฝูงเนาะก็มีลูกออกมาใช่ไหมฮะเป็นจ่าฝูงก็มีลูกออกมาปรากฏว่าพอเวลาสู้กันไปสู้กันมาเนี่ยทุกตัวก็พยายามอยากจะเป็นจ่าฝูงคนที่ได้เป็นจ่าฝูงคนที่เขาใหญ่ที่สุดก็จะมีโอกาสที่จะมีลูกออกมามากกว่าเขาเพื่อนกลายเป็นว่ายิ่งวิวัฒนาการไปเรื่อยๆเขากวางมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับเพราะตัวไหนเขาใหญ่ก็เป็นจ่าฝูง กลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยในเผ่าพันธุ์ด้วยกันเองตัวเขาใหญ่ที่สุดเก่งนะเก่งเป็นจ่าฝูงแต่ถ้าไปมองออกไปข้างนอกมองไปข้างนอก เราก็จะเห็นว่าการที่มันเขามันใหญ่เกินไปเนี่ย มันเป็นอุปสรรคครับมันจะเคลื่อนที่ก็ช้าไปสู้กับเสือเสือไล่กินหมดนะฮะวิ่งหนีไม่ทันเพราะมันหนักเขาถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นวิวัฒนาการของเขาเนี่ยในมุมมุมหนึ่งมันมีประโยชน์แต่ในอีกมุมหนึ่งอ่ะมันเป็นอุปสรรคนะครับคนเราก็เหมือนกันอ่ะผมยกตัวอย่างนะครับเราวิวัฒนาการมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์เลยเนาะนะครับ ไอ้เรื่องนี้สำคัญมันฝังอยู่ในความรู้สึกของคนทุกคนครับเราลองดูภาพนะครับสมมุติเราอยู่ในยุคหินนะมีคนในยุคหินอยู่2คนนะ A กับ B 2คน2คนนี้ยืนแล้วครับยืนยิ้มกันอยู่เลย2คนปรากฏว่าระหว่างที่ A กับ B ยืนยิ้มกันอยู่เนี่ยเขาเจออีกคนนึงครับจากในภาพนะเจออีกคนนึงเป็นใครก็ไม่รู้วิ่งวิ่งผ่านหน้าเข้าไปครับวิ่งอย่างรวดเร็วเลย เหมือนตกใจหรืออะไรวิ่งมา สมมุติ A กับ B นิสัยไม่เหมือนกันฮะ A เนี่ยครับเป็นคนที่ตื่นตูมเห็นคนข้างหลังวิ่งไปอะไรไม่รู้วิ่งด้วยครับตกใจนะอันนี้คือ A ลักษณะนิสัยของ A เห็นใครไม่รู้วิ่งอะไรมาวิ่งด้วยตกใจตามเข้าไปด้วยส่วน B เป็นคนรอบคอบครับมีเหตุมีผล B เห็นคนนี้วิ่ง B บอกว่าช้าก่อนอย่าไปตามเขาเลยฮะ ดูสาเหตุก่อนไม่ใช่ไปซีซัวตามอย่าไปตื่นตูมเพราะฉะนั้น B ก็ไม่วิ่งครับ B เดินสวนทางกลับไปเพื่อไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น นะไปดูว่าเกิดอะไรเห็นข้อแตกต่างไหมครับ A กับ B นะในยุคนั้นมี A กับ B ครับปรากฏว่าไอ้ที่คนที่วิ่งหนีมาหนีเสือฮะ งั้นถ้าเขาหนีเสือเนี่ยสุดท้ายคนที่เป็นลักษณะนิสัยแบบ B คือคนที่รอบคอบอ่ะมันก็ถูกเสือกินหมดนะครับถูกไหมฮะงั้นด้วยการวิวัฒนาการของคนเราคนที่มีลักษณะแบบ A คือตื่นตูมหนีตามเขาไปด้วยเนี่ยใครวิ่งก็วิ่งด้วยเนี่ยก็เลยอยู่รอดดำรงมาถึงทุกวันนี้เราก็เป็นลูกหลานของกลุ่ม A นั่นแหละฮะ ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดครับมันช่วยให้เราเอาตัวรอดได้แต่ถ้าในตลาดหุ้นไม่ใช่ครับพอในตลาดหุ้นมันก็เลยทำให้เกิดการซื้อตามกัน panic sell ใช่ไหมครับเวลาใครซื้อเราก็เอาด้วยได้ของแพงเขาขายเราตกใจขายตามราคาก็ตกนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไอ้วิวัฒนาการตรงนี้เอาตัวรอดดีครับแต่มาเอาตัวรอดในตลาดหุ้นวิวัฒนาการที่ใช้ตรงนี้มันเป็นอุปสรรคบัฟเฟตเคยบอกไว้ครับเขาบอกว่าให้กลัวในยามที่คนอื่นกำลังกล้ากำลังละโมบและให้จงกล้าหรือละโมบในตอนที่คนอื่นกลัว ต้องกลับด้านกับชาวบ้านเห็นไหมฮะแต่มันฝืนความรู้สึกพอทำจริงอ่ะมัน ยากครับแต่ต้องฝึกนะของนี้นี่คือเรื่องของไมล์เพราะฉะนั้นบางทีเรามีวิธีการลงทุนที่ดีแล้วแหละแต่คนอื่นเขาบอกว่าตลาดแย่เราก็ไม่กล้าซื้อนะครับต้องกล้าครับอย่างอีกคนนึงครับมาร์คทเวนก็เคยพูดไว้บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอว่าเราอยู่ในกลุ่มเดียวกับฝูงชนคือเราอยู่ฝั่งเดียวกับฝูงชนถึงตอนนั้นเป็นเวลาที่เราต้องหยุดแล้วมาคิดใหม่แล้วว่าไอ้ที่เราคิดไว้ถูกไหมเราถึงอยู่ฟากเดียวกับคนทั่วไปเพราะคนส่วนใหญ่จะผิดเสมอในตลาดหุ้นด้วยนะครับคนส่วนใหญ่จะผิดเสมอ เพราะฉะนั้นผมสรุปคร่าวๆแล้วกันนะครับเรื่องของ mindset ในการลงทุนนะครับหรือเรื่องของทัศนคติในการลงทุนเนี่ยข้อที่1เลยนะครับที่เราควรจะทราบไว้เลยก็คือว่าอย่าไปคาดเดาตลาดครับว่ามันจะไปทางไหน ตลาดมันต้องไปสักทางหนึ่งครับแต่เราอย่าไปฟันธงว่ามันต้องไปทางนี้แน่ๆนะครับ อย่างคนคนหนึ่งครับจอร์จโซลอสนะคนในรูปจอร์จโซลอสเขาเคยพูดว่าเขาเองไม่รู้ครับตลาดจะไปทางไหนงั้นถ้าใครคิดว่าคาดเดาตลาดได้แปลว่าคนนั้นคิดแย้งกับเขา ผมก็ไม่เชื่อว่าเราอาจจะเก่งกว่าจอร์จโซลอสได้นะครับเพราะฉะนั้นระดับเขาก็ยังไม่คาดเลยแต่ว่าไม่คาดแล้วเขาทำยังไง เขามีแผนไงฮะ คิดว่าตลาดอาจจะไปทางนี้แต่เขาไม่ฟันธงครับถ้าไปจริงอ่ะเขาจะทำยังไงถ้าไม่ไปเขามีแผนรองรับว่าจะทำยังไงแต่เขาจะไม่แบบทางเดียวเลยว่าต้องไปแน่ๆยังไงก็ต้องไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่1นะครับต้องมี mindset ไว้ก่อนเลยห้ามคาดเดาตลาดข้อที่2ไอ้นี่ทำให้คนติดดอยมานักต่อนักแล้วคือ เราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชนะในตลาดเสมอ ไม่ต้องชนะทุกครั้งครับหลายๆคนซื้อหุ้นพอเวลาราคาหุ้นตก ไม่ขายครับเพราะขายรู้สึกว่าเราขาดทุนเนี่ยเราตัดสินใจผิดเราก็เลยถือไว้ก็ติดดอยไอ้ตัวไหนขึ้นนิดเดียวขายก่อนแปลว่าเลือกถูกสุดท้ายก็ cut loss short ใช่ไหมครับ let cut profit short แล้วก็ let loss run คือปล่อยให้ขาดทุนไปไกลนั้นจริงๆแล้วในการลงทุนเราไม่ต้องเป็นต้องชนะเสมอครับ เปรียบเทียบนะครับอย่างในภาพนี้เห็นเลยบัฟเฟตเขาเล่นโป๊กเกอร์ การเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยคนที่เป็นแชมป์ของโป๊กเกอร์เนี่ยครับไม่ใช่คนที่ชนะบ่อยสุดนะ คนที่เป็นแชมป์จริงๆเนี่ยแพ้บ่อยนะครับหมอบตลอดเลยแต่ถึงเวลาที่ไพ่เขาดีเขาสู้ตายนะฮะการลงทุนก็เหมือนกันครับส่วนใหญ่แล้วการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันจะมีหุ้นพลิกชีวิตนะครับตัวใหญ่ๆที่เราได้กำไรมากๆแล้วอาจจะมีการขาดทุนหลายๆครั้งแต่เป็นจำนวนน้อยมากกว่าเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องถูกเสมอนะครับผิดบ้างก็ได้ cut loss ได้ถ้าเราตัดสินใจผิดก็ต้องยอมรับนะครับ อันถัดมา ให้รับผิดชอบในทุกๆการเทรดของตัวเองครับเวลาเทรดไม่ว่ากำไรหรือขาดทุนเนี่ย ให้รับผิดชอบนะครับเหมือนในรูปแหละถ้าปกติเราเทรดถ้าขาดทุนเราไปบอกว่าเอ้ยเพราะเกิดจาก คนนู้นคนนี้เกิดจากใครข่าวมาไม่จริงนี่มาหลอกเราสุดท้ายเราตัดสินใจเองถูกไหมฮะถ้าเราไปบอกว่าเกิดจากปัจจัยข้างนอกสุดท้ายเราก็ไปแก้ครับโดยการงั้นก็ไปฟังคนอื่นเปลี่ยนคนไปเรื่อยฮะสุดท้ายไม่ได้แก้ที่เราแต่ถ้าเราบอกว่าเอ้ยเนี่ยเพราะเราตัดสินใจเอง เราตัดสินใจผิด เราตัดสินใจผิดเพราะฉะนั้นมันจะเกิดการที่เรียกว่าเปิดกว้างรับฟังแล้วเราจะพัฒนาวิธีการหรือทักษะในการเทรดการลงทุนของเราขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะสุดท้ายยังไงเราต้องเป็นคนตัดสินใจเองฟังคนอื่นได้ครับแต่อย่าเชื่อ นะครับแต่อย่าไปเชื่อเราต้องตัดสินใจเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายพอเราพัฒนาตัวเราพัฒนาวิธีการของเราจนมั่นใจแล้วเนี่ยถึงตอนนั้นครับมีวินัยแล้วก็เชื่อมั่นในวิธีที่เราพัฒนาขึ้นมาหลังจากนั้นใครพูดอะไรฟังครับแต่ไม่คล้อยตามละเพราะเรามีจุดยึดของเราแล้วนะครับแล้วก็พอได้วิธีตัวนั้นก็ทำตามวิธีครับเขาเรียกว่าเอาการเทรดเป็นที่ตั้งอย่าใช้เงินเป็นที่ตั้งถ้าคิดถึงเรื่องเงินแล้วใจมันจะยิ่งหวั่นไหวให้คิดว่าเราทำวิธีการที่เราพัฒนาขึ้นมาทำตามนั้นให้ได้เท่านี้เลยฮะเวลาการลงทุนมันก็ทำให้การลงทุนของเราง่ายขึ้นแต่ไอ้เท่านี้ที่ว่าก็ต้องฝึกครับค่อยๆฝึกนะครับจิตใจเป็นเรื่องสำคัญบางครั้งผมว่าทุกคนเฉียดรวยหมดแล้วครับหลายๆคนซื้อหุ้นตัวที่มันขึ้นไปไกลๆแต่เราไม่เคยไปไกลกับเขาสักทีเพราะเราเรื่องของใจนะครับงั้นยังไงตอนนี้ก็ฝากไว้นะครับลองฝึกใจของเราให้เข้มแข็งนะครับแล้วก็หลายๆข้อที่ฝากไว้นะครับ6ข้อนะครับลองไปดูนะครับแล้วก็ไปปรับใช้ดูครับผมแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ
ถ้าไม่อยากพลาดรายการ UTRADE Channel สามารถกด subscribe ตรงนี้ได้เลยนะคะ กดเลยค่ะ
UOBKayHian, your trusted financial partner.